เปิดกล่องสุ่ม Blind Box ถูกกำหนดไว้แล้วว่าตัว Secret จะต้องวางอยู่ที่ตำแหน่งไหนทุกคน ถ้าไม่เจอทำไงอะ <gasps> เจอ Secret แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ตอนพิเศษของ Bear Story อี พี นี้คึกคักนะคะ เพราะว่าเป็น อี พี พิเศษค่ะ ซึ่งเราจะมาเปิดกล่องสุ่ม เนื่องในโอกาสอันดีนะคะที่แบรนด์ Abarthing F หรือว่า Bape เนี่ยครบรอบ ยี่สิบแปด ปี อวดเสื้อใส่ให้เกียรติเขานิดนึงนะคะ ในโอกาสที่เขาครบรอบ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยเขาก็ได้มีการ collab กับ Bearbrick นะคะ แล้วก็ออก Special Series เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของแบรนด์ Abarthing F หรือว่า Bape ออกมาเป็นจึง Bearbrick Collection เฉลิมฉลอง ยี่สิบแปด ขวบของ Bape นั่นเองค่ะทุกคน มาแนะนำกันก่อนนะคะกับกล่องสุ่ม Blind Box นะคะ มาใน Collection พิเศษเป็น Limited นะคะของ Bearbrick Bape ยี่สิบแปด Anniversary นะคะ อันนี้จะเป็น Collection ที่หนึ่ง โดยในกล่องนี้นะคะจะมีน้องหมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ แบ่งเป็น สาม เซตนะคะ เซตหนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปด ตัว ก็คือ เจ็ด ตัวเนี่ยเราจะรู้หน้าตาเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีอีก หนึ่ง ตัวที่เป็น Secret เพราะฉะนั้นในกล่องนี้ก็จะมี ยี่สิบเอ็ด ตัวที่เป็นตัวที่เรารู้หน้าตาเขาอยู่แล้ว แล้วก็อีก สาม ตัวที่เป็นตัว Secret โดยราคาของเจ้า Bearbrick ชุดนี้นะคะ ในตลาดตอนนี้เนี่ยก็จะตกอยู่ที่กล่องละประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งวันนี้นี่คะโนมาพร้อมกับทฤษฎีที่เราจะมาพิสูจน์กันว่า Bearbrick ตัว rare ที่เราตามหาจะอยู่ในตำแหน่งที่เราคิดไว้หรือเปล่านะคะ คือโนอ่ะมีข้อสงสัยขึ้นมานะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ Bearbrick เนี่ยไอตัว Blind Box ที่เขาบอกว่าเขาทำออกมาเป็นกล่องสุ่มใช่ไหมมันสุ่มจริงหรือเปล่ามี pattern ในการวางบรรจุกล่องหรือเปล่า โนไปดูคลิปนะคะที่เขาแกะกล่อง Bearbrick นี่แหละ แล้วโนก็เก็บข้อมูลมานะคะ ดูอ้างอิงจากหลายๆคลิปเนี่ยคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่มันจะไม่ได้สุ่ม แต่มันอะถูกกำหนดไว้แล้วว่าตัว Secret อะจะต้องวางอยู่ที่ตำแหน่งไหนทุกคน เรื่องนี้ต้องขยาย เดี๋ยววันนี้เนี่ยโนจะมาแกะเพื่อตามหาตัว rare ถ้าโนแกะสามตำแหน่งนี้แล้วเจอตัว rare ครบนะ ปิดคลิปเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่เจอน้องอยู่ในตำแหน่งที่เราคิดไว้เนี่ย เราก็จะเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตัว rare ให้ครบสามตัวนะคะ ตื่นเต้นอะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทฤษฎีเนี้ยจะจริงหรือจกตา โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยค่ะ เอาแล้วนะ นี่นะคะเราแกะออกมาแล้ว แล้วต่อไปนี้เนี่ยโนจะแกะให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าตำแหน่งที่โนจะเปิดต่อไปเนี้ยจะเป็นตำแหน่งที่เราจะเจอตัว rare เลยทั้งสามตัวติดหรือเปล่า ตำแหน่งแรกนะคะทุกคนก็คือตำแหน่งที่ สามค่ะ แถวบนสุดนะคะ ตำแหน่งที่สามกล่องที่สามนะ มาดูกัน แล้ว ไม่ใช่ น้องคนนี้ไม่ใช่ตัวแรน้องคนนี้เป็นตัวที่สามแฮวอ่ะหน้าแตกเลยอ่ะ คือทฤษฎีที่คิดว่ากล่องสุ่มมันสุ่มจริงไหมอ่ะ เท่าที่โนไปดูคลิปมาโนก็สังเกต เขาจะเปิดเจอตัว secret ที่ตำแหน่งที่สาม เจ็ด สิบเอ็ด แต่นี่ก็คือตัวแรกก็คือไม่เจอ ก็คือแฮวเวอร์ หนึ่ง เก็บน้องไว้ก่อน น้องไม่ต้องไม่อยากคุยกับน้องแล้วอะตำแหน่งที่สองนะคะ ในสามตำแหน่งนี้อาจจะมีโอกาสสูงในการเจอตัว rare ก็ได้ เฮ้ย มันก็ยังเป็นสีดำอ่ะ อืม โดนโดนแกง ตัวที่สาม ตำแหน่งที่สิบเอ็ด หรือว่าเราไม่มีดวงด้านการสุ่มวะ ถามจริง ก็คือเป็นตัวสีดำหมดเลยอะ ตำแหน่งอันทรงศักดิ์สิทธิ์ที่โนตั้งใจหาข้อมูลแล้วก็คิดว่ามันเชื่อถือได้เว้ย เป็นสีดำทั้งหมด มิใช่ตัวแรทั้งหมดแต่อย่างใด ลองเลือกกล่องที่ยี่สิบสี่เลยแล้วกัน เลขยี่สิบสี่ กล่องที่โนชอบนะคะ อาจจะเป็นตัว secret ก็ได้ ก็ไม่ใช่อ่ะ สี่ตัวแล้วอ่ะ เปิดต่อเลยแล้วกัน เปิดย้อนเลย เชื่ออะไรได้บ้างในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่าไปเชื่อคนง่ายนะทุกคน เจ็บ เจอ secret แล้ว secret ตัวแรกนะคะ อยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งจากอันข้างล่างอะล่างสุดอะแถวล่างสุดอะตัวที่ยี่สิบเอ็ดนี่ก็คือหน้าตาของตัว secret นะคะ ใดๆก็คือเป็นการรวมเอาสีสันของทุกๆตัวเข้ามาไว้ในเจ้าตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็มีสัญลักษณ์การครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของเขาตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็มีตัวโลโก้ของ Bape อยู่ เออ ก็ยังชั่วว่ะ ยี่สิบเอ็ด ลองตำแหน่งที่หนึ่งดูไหม ไปเลยเร็วๆ โอ้โห ไม่มีดวงเลยเหรอถามจริง ตำแหน่งที่สิบสาม มือสั่น <laughs> บ้าเอ้ย ตำแหน่งที่สิบสาม เฮ้ย อยู่ที่ตำแหน่งที่สิบสามค่ะ ตัวที่สอง อ่ะ งั้นโนว่ามันก็มีสิทธิ์อยู่ในตำแหน่งที่อาจจะเป็นสิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า คิดว่าใช่ปะ ตัวที่สิบเจ็ด เฮ้ย อาจจะใช่ก็ได้นะ หรือมันอาจจะต้องเรียงสามตัวอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยทุกคนใช่จริงด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เจอครบสามตัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปิดต่อให้มันครบ แล้วเดี๋ยวไปส่งต่อที่เพจ Facebook Bear Story นะคะ ตามไปเลย เดี๋ยวไปปล่อยของในนั้นนะคะ ตามทฤษฎีนะคะที่โนไปสังเกตมาคือเขาเปิดตำแหน่งที่สาม เจ็ด สิบเอ็ด ใช่ไหม คือมันก็เรียงแนวตั้งอย่างเงี้ยสามกล่องติด โนว่าทฤษฎีโนมีเขาสิ่งที่โนได้มาค้นพบเองอ่ะก็คือกล่องที่โนเปิดเนี่ยมันก็เรียงแบบแนวตั้งสามตัวลงเหมือนกันน่ะตำแหน่งที่สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทฤษฎีนะคะที่ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วกล่องสุ่มอ่ะมันก็สุ่มนะ แต่ pattern การวางอ่ะไม่แตกต่างกัน pattern การวางก็คือตัว rare ติดกัน แค่สุ่มแบบสุ่มว่าจะไปอยู่ตรงไหนของกล่องอะเปิดเจอตัว rare แล้วนะตำแหน่งหนึ่งนะ ตำแหน่งอื่นๆที่ติดกันบนล่างอย่างเงี้ย ก็มีสิทธิ์นะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้ข้อสรุปว่ากล่องสุ่มเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สุ่มนะ แต่ก็สุ่มแบบมี pattern ที่สามารถลุ้นได้อะกว่าที่โนจะเปิดเจอครบสามตัวนะคะ ก็เจ็บพอสมควรเลย โอเค เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ดูแล้วชอบอยากสนับสนุน อยากจะเป็นกำลังใจให้โนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง Noelwelldone ด้วยนะคะ โนจะได้มีกำลังใจออกมาปั้นคลิปต่อๆไปค่ะ ในโปรเจกต์ Bear Story นั่นเองนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะทุกคน วันนี้ไปแล้ว ไปพร้อมกับน้ำตา เจ็บช้ำ อย่าลืมตามไปติดตามที่แฟนเพจ Bear Story ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ